อ่าน้องหนูรีนมาดูอะไรคะ
ขอให้
ดูเรืออ๋อไปดูนะคะ
พร้อม ชูมือครับ
คนเต็มเลยนะคะสะพานนะคะ
ชูมือนะครับหรือว่าหอบแล้ว
พร้อมพร้อมนะครับพร้อม
อ่าดูดิ
พร้อม
อ่าไปดูเรือไปดูเรือไปดู
ห้า สี่สาม
ไปดูไหมไปดูไหม
สองหนึ่งไป
น่าแข่งกันแล้วเห็นไหมหนูรีนไปดูนู่นไป
ขอ music จากน้องเต่าหน่อย
นะครับกลับนะครับผู้หาจากของหลวงปลานะครับของหลวงปลา
ไปแล้วหนูรีนขึ้นไปดูแล้ว
ครับผม
นะครับพบกับของบาโก้รักอาลีนะครับโอ้โหโอ้โห
อ่า
ไปแล้วเที่ยว
โอ้โห
นู่นน่ะเห็นเรือไหมนู่นนู่นนู่น
โยนซ้ายคนนี้โยนขวาคนนี้โยนซ้ายคนนี้โยนขวาคนนี้โยนมาคนนี้โยนมาคุณยายว่าไง
อ่าน้องหนูรีนดูเรือนะคะ หนูรีน
ตรงนี้ดูดู
หนูรีน
ดูตาดูไว้ไหนดูไหนดูดู
ปากเอง
ดูดู
อ่าเร็วเร็วหันมาดูเรือกัน
ปากเองสู้มาแล้วโอ้โหสะบัดน้ำมาแล้วโอ้โหแรงมากแรงมากโอ้โหเชียร์คนเลย
อ่า
ผม
ไม่ได้นะครับ
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ผมเรียกไปเลยไปโอ้โหเรียกกันเลยไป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 เลย
แข่งกันแล้วค่ะ เยอะมากเลยบรรยากาศดูเรือนะคะ อ่าอ่าอ่าใครชนะเอาเด็นั่นนั่น นั่นนั่น อ่า นั่นดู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 
เร็ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปเลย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  ไปไป
อ่า เย้ชนะแล้วค่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
อ่ามีรางวัลด้วยมีรางวัลด้วย
คุณ ขอเสียงปรบมือกับทั้งคู่เลยครั
บรรยากาศรอบๆนะคะ
บโอ้โห น้องๆหนูๆนะครับทุกคนเลยครับเดี๋ยวปีหน้าเราจัดกันอีกนะครับ
นะคะไปขึ้นไปลูกขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
ต่อไปนะครับ
เอาไปเรียนวันนี้วันนี้เลย
ขึ้นไปเลย อ่าบรรยากาศคนชนะนะคะ
เกมนี้นะครับ
เอาเอาเส้นกลาง
ไป ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
เส้นนี้นะเอาเส้นนี้เลย
อ่า เยอะ